สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในรอบเช้ามืด <laughs> มีใครเข้ามาฟังกันบ้างไหมเอ่ยนะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่ยังคงติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของทางคุณหมอเกศกมลเนาะเมื่อคืนนี้เขาได้มีการนัดแถลงใช่ไหมเอ่ยเราก็คิดว่าคุณหมอเนี่ยจะมาเปิดใจเราก็อุตส่าห์รอชมนะคะแต่ปรากฏว่า ปรากฏว่ามีคนมาแถลงแทนคู่กับทนายเดชาแล้วนักข่าวเนี่ยก็ซักแบบชนิดที่เรียกว่าก็ทำงานได้ดีนะเรียกว่าดีมากๆเลยเพราะว่าการออกมาแถลงข่าวแทนเนี่ยบางคนมันก็สงสัยนะว่ามันเป็นการเตรียมมาหรือเปล่าเพราะตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะมาแถลงเองแต่สุดท้ายแล้วก็อ้างว่ามีความเจ็บป่วย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างเอ่ยก่อนที่เราจะไปฟังข่าวสารนะคะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ทนายเดชาดร.สุขุมพงษ์แจงปมวุฒิปริญญาเอกหมอเกศ ลั่นมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียมีจริงอันนี้ต้องขอขอบคุณทางสื่อคมชัดลึกนะคะที่ได้ถอดเทปออกมาให้ สิบสอง กรกฎาคมทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์พร้อมด้วยดร.สุขุมพงษ์ชานุวงศ์และดร.ณัฐวัชระจันทโรธรที่ปรึกษาของศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าหมอเกศ แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามและผิวพรรณที่ได้รับเลือกเป็นสวในกลุ่มที่สิบเก้าและมีคะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่งซึ่งได้ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงประเด็นดราม่าวุฒิการศึกษาปริญญาเอกของหมอเกศนั้นว่าเป็นวุฒิปลอม โดยดร.สุขุมพงศ์นะคะได้ยืนยันว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้วุฒิการศึกษามา ตนได้ทำหนังสือชี้แจงกรณีนี้ไปถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาแล้วและก็ไม่ได้ติดใจ คณะกรรมาธิการยกเลิกการบินไปตรวจสอบที่อเมริกา จากนั้นดร.สุขุมพงษ์ได้โชว์เอกสารและใบปริญญาของหมอเกศพร้อมกับกล่าวว่าเป็นเอกสารรับรองมหาวิทยาลัยดังกล่าวได้มีการจดทะเบียนกับกระทรวงศึกษาธิการว่าเป็นมหาวิทยาลัยประเมินเกรด ปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกหรือเทียบเท่า รูปแบบของการเรียนการสอนเป็นแบบ worldwide โดยมีการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ส่วนในระดับมหาวิทยาลัยนั้นไม่มีการเรียนการสอน เน้นการส่งรายงานการทำวิทยานิพนธ์เพื่อประเมินเทียบเกรด โดยหมอเกตได้ทำวิทยานิพนธ์หลายเรื่อง ทั้งการวิจัยเดี่ยวและงานกลุ่ม มีการลงตีพิมพ์งานวิจัยในออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งหมอเกตไม่ต้องเดินทางไปเรียนในห้องเรียนของมหาวิทยาลัย รวมถึงไม่ต้องเรียนออนไลน์อีกด้วย สำหรับปริญญาเอกของหมอเกตได้รับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห นี่เรียกได้ว่าหมาดๆเลยทีเดียว ในใบปริญญามีลายเซ็นของเทศมณฑลลอสแองเจลิส การประทับตรากระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่รับรองจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐประจำรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เป็นเครื่องในการยืนยันว่าจบการศึกษาจริง ไม่ใช่ปริญญาปลอม สำหรับประเด็นในเรื่องของที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีการแชร์ภาพออกมาว่าเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถว เป็นเพียงตึกอธิการบดี ส่วนมหาวิทยาลัยนั้นอยู่ห่างออกไปจากตึกดังกล่าวประมาณ หกสิบ กิโลเมตร มีลักษณะเป็นทาวเวอร์ อยู่ในเมืองเออร์ไวน์ ไม่ได้อยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าจากข้อมูลไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็นมหาวิทยาลัยจริงหรือไม่ เป็นเพียงแค่สถาบันในระดับเกรด เก้า ถึง สิบสอง หรือในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายเท่านั้น ทางกระทรวงศึกษาของสหรัฐอเมริกาจึงมีคำสั่งห้ามไม่ให้ใช้คำต่อท้ายว่า
University.
และจะมั่นใจได้อย่างไรว่าหลักฐานที่นำมานั้นถูกต้อง ดร.สุขุมพงศ์บอกว่าทุกวันนี้ยังคงมีป้ายติดอยู่ที่ตึกอธิการบดี รวมถึงในเอกสารก็ยังคงใช้ชื่อนี้อยู่ ถ้าจะผิดก็คงต้องผิดที่สถาบัน ไม่ได้ผิดที่คนไทยของเรา พร้อมกับยืนยันว่ามีการจดทะเบียนจริงๆ แต่อาจจะเป็นในระดับแค่ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ส่วนในระดับปริญญาก็คงจะใช้วิธีในการเทียบประเมิน ซึ่งเป็นเอกชนก็จะไม่ได้อยู่ในระบบ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้พยายามที่จะให้มีการเปิดงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ของหมอเกต ที่ได้ใช้ในการเทียบเกรด รับวุฒิปริญญาเอก ปรากฏว่า ความพยายามในการค้นหาเว็บไซต์ มันไม่ขึ้น มันมีเพียงแค่บทความที่เพิ่งจะลงในเว็บไซต์ ที่ลงไปได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง ส่วนวิทยานิพนธ์ที่อยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบสอง ที่หมอเกศได้ใช้เทียบเกรด หาไม่เจอแล้ว รวมถึงไม่มีต้นฉบับมายืนยันกับสื่อมวลชน ซึ่งส่วนนี้ยังทำให้เป็นข้อสงสัย ด้านของทนายเดชาได้บอกว่าขณะนี้ได้แต่งตั้งเป็นทนายความของแพทย์หญิงเกศกมลแล้ว หลังจากนี้ก็จะมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทสามคน เป็นนักวิชาการสองคน และนักร้องเรียนหิวแสงหนึ่งคน แต่ก็ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อในตอนนี้ ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของวุฒิการศึกษาปลอมไม่ใช่หน้าที่ของหมอเกศที่จะต้องชี้แจง แต่เป็นหน้าที่ของผู้ที่ต้องสงสัยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเอง และก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นการกระทำความผิดหรือไม่ ส่วนคำว่าศาสตราจารย์ที่เป็นดราม่า ทนายเดชาได้มองว่าเป็นเรื่องที่อเมริกาไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยเลย ซึ่งการนำวุฒิการศึกษาดังกล่าวเข้ามาสมัครสวก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย เพราะว่าไม่ได้มีการตั้งเกณฑ์กำหนดในเรื่องของวุฒิการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเอกสารทุกอย่างนั้นตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่ได้เป็นเอกสารเท็จเป็นของจริงทั้งหมด ส่วนข้อความที่ได้ใส่ลงไปในใบสวสามที่มีการแนะนำว่าเป็นศาสตราจารย์นั้นเข้าข่ายการหลอกลวงหรือไม่ ทนายเดชาได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในอเมริกา แม้ว่าจะไม่ได้มีการรับรองในไทย แต่ก็เป็นศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยเขา แม้ว่าจะนำมาใช้ในไทยก็ไม่ได้มีความผิดอะไร จะย้อนถามผู้ที่เลือกเข้าใจผิดอะไร ส่วนจะเป็นการเขียนให้เวอร์ขึ้นมา ก็ถือได้ว่าเป็นความเข้าใจ ของผู้ที่เลือก ไม่ได้เขียนว่าเป็นศาสตราจารย์ในประเทศไทยที่ได้รับการโปรดเกล้า สำหรับประเด็นในเรื่องของการใช้วุฒิการศึกษาแนบสมัครสมาชิกวุฒิสภา ดอกเตอร์ณัฐวัชระได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เคยแนะนำไปแล้วนะว่าไม่ต้องใส่วุฒิตรงนี้ แต่ทางหมอเกศต้องการที่จะใส่ลงไปในใบสมัคร ตัวเองจึงได้ส่งหนังสือสอบถามไปยังกกต.แล้ว แล้วก็ได้รับทราบคำตอบว่าสามารถใส่ได้ในหัวข้อที่สาม เรื่องของประสบการณ์ถือว่าเป็นการยื่นวุฒิการศึกษา ในครั้งนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร โอ้นี่ก็แสดงว่าชัดเจนเนาะ ว่าทางหมอเกศเนี่ยต้องการที่จะให้ทุกคนได้รู้นั่นแหละว่าเขามีดีกรีตรงนี้ด้วย นอกจากนี้ยังยอมรับว่าสภาพจิตใจของหมอเกศก็ทุกข์ใจมากที่ถูกบูลลี่ กินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายอ่อนแอ ซึ่งก็น่าจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้ป่วย ไม่สามารถมาแถลงข่าวได้ แต่ยืนยันว่าไม่ได้ถอดใจถึงขนาดจะลาออกจากสว โอ้นี้ยิ้มอ่อนเลย ได้ยินประโยคนี้ยิ้มอ่อนเลยเนาะ อย่างไรก็ตามวันนี้หมอเกศได้เดินทางมาที่สำนักงานของอาจารย์เดชา แต่ว่าไม่ได้ลงมาแถลงด้วย ตามที่ได้มีการแจ้งว่าจะมีการแถลงข่าว แต่ในขณะที่กำลังแถลงอยู่ พบว่าหมอเกศได้หนีขึ้นรถกลับ โดยที่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด โอ้ แล้วถ้าอย่างนี้จะบอกว่าป่วยมันก็ไม่ใช่นะ เออ อันนี้เขาเรียกว่าหลบหน้านะจริงๆแล้วเนี่ย ทีนี้ จากการแถลงข่าววันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า ทัวร์ลง ทัวร์ลงมากเลย แล้วก็เราก็คาดเอาไว้ไว้ไม่มีผิดอะนะ เพราะว่า นี่เข้าใจนะ อาจารย์เดชาเนี่ยคือเขาเคยบอกแล้วแหละว่าเขาเนี่ยเป็นทนายความ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาจ้างเขา เขาก็ทำ แต่ทีนี้มันก็จะมีคนแซวไงว่า โอ้โห อย่างนี้แสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมหรือเปล่า เงินมาก็ว่าความไป แล้ว ตอนนี้ทัวร์ก็ลง ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีทัวร์ลงมาตั้งหลายครั้งนะ อย่างเช่นในกรณีของศาลศาสตร์ หรือว่าทางคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้มี่ก็เคยพูดไปแล้วแหละว่า เดาออก มองออกว่าอาจารย์เดชาเนี่ยเขาก็ มองว่ามันเป็นอาชีพของเขาอะ แล้วก็สามารถที่จะพลิกวิกฤตให้มาเป็นโอกาสได้ นั่นก็คือ ในขณะที่ว่าในประเทศเนี่ยอาจจะหายาก สำหรับคนที่จะมาว่าความ ให้กับคดีที่มัน ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอะนะ ถ้าจะยกตัวอย่างก็คือในกรณีของโรงเรียนสารศาสตร์ทุกคนคงจะจำได้ คือใครจะกล้ามาเป็นทนายให้ โอเค ถ้าเป็น โนเนม เนี่ยเขาก็อาจจะลำบากใจในการจะใช้บริการเนาะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มองว่าจะต้องมีชื่อเสียง เพราะถ้ามีชื่อเสียงราคาก็น่าจะแพงขึ้นอีก ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เดชานะว่า โอ้โหเนี่ยไม่ได้มีคุณธรรมเลย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยว่าความก็ไม่ใช่ว่า จะชนะนะ เพราะว่าก็เพิ่งจะแพ้หมาดๆในเรื่องของด็อกเตอร์อะไรที่มีการรับสวยก็ต้องเข้าคุกไป ของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ทีนี้ก็มีคนพูดไงบอกว่า ใครที่ชอบพูดถึงทนายคนนี้เนี่ย เขามีผลงานตรงไหนหรอ ก็ไม่เห็นว่าจะมีผลงานทำให้คดีนั้นชนะตลอดนะ ส่วนใหญ่ก็มีแพ้เยอะนะ เออถ้าเป็นเราเนี่ยเราไม่จ้างหรอก เพราะเราอ่ะจะดูที่ผลงานซะมากกว่า ไม่ได้ดูที่ชื่อเสียง อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ ไม่ใช่ว่าหมายถึงเป็นความคิดของมี่ คือมี่ไปเจอคนเขา พูดในลักษณะแบบเนี้ย ก็คือเข้าใจว่าเขาคงจะโมโหนะว่าทำไมถึงได้รับว่าความ ให้กับคุณแม่บ้าง หรือว่าทางหมอเกตบ้าง หรือว่าทางประธานสาวสวยบ้าง บางคนเขาก็เอาทัวร์ไปลงเลยนะ หลังจากที่มีการแถลงข่าว แล้วก่อนหน้านี้มี่เคยพูดไปแล้วนะคะว่าเชื่อเถอะ เดี๋ยวแน่นอนเลยว่าอาจารย์เดชาเขาต้องออกรูปแบบเดิม รูปแบบตอนนั้นที่เขาก็ท้าตีท้าต่อยหรือว่า พยายามที่จะแก้ต่างให้กับตัวเองอะเนาะสมัยสารศาสตร์สมัยคุณแม่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลามีทัวร์ลงอาจารย์เดชาเขาก็จะมีออกอาการเนี่ย และไอ้ที่เขาออกอาการเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยก็คือพยายามที่จะอธิบายทุกคนได้เข้าใจแต่ว่าด้วยความที่ว่าโดยส่วนตัวเขาก็มีความมั่นใจในแนวทางของเขาอะนะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงคุณธรรมคือใครมี งานมาจ้างเขาเขาก็ทำอ่ะเขาก็ว่าความ แล้วมันก็เป็นไปตามที่มี่คิดเลยเพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วทนายเดชาก็อดรนทนไม่ไหวนะคะสุดท้ายก็ออกมา ชี้แจง แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เกลี้ยกล่อมเหมือนที่ทุกคนจำได้อะนะ จำได้ใช่ไหมคะสมัยที่อาจารย์เดชาออกมาเต้น แล้วก็ กินไวน์อะไรตอนนั้นที่เขาก็จะแสดง ลักษณะที่ว่าเขาก็อาจจะมีน้ำโหนะว่าเอ้ยทำไมว่าก็เขาทำงานแต่ว่าคือมันมักจะสวนทางกันนะนะถ้าคุณจะว่าความโดยเอาเงินเข้ามา เป็นตัวแปรตัวแรกเนี่ยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้แหละเพราะสังคมเขาก็จะพิพากษาว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณไม่ได้คำนึงถึงคุณธรรม แต่ว่าณวันเนี้ยตอนที่มีกำลังพูดอยู่เนี้ยเมื่อสักครู่นี้มีเข้าไปดูอาจารย์เดชาเขากำลังไลฟ์อยู่เลย แล้วที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือตอนที่มีเข้าไปเนี่ยเขากำลังเกลี้ยกล่อมอยู่พอดีก็คืออธิบายนะคะว่าเขาไม่กลัวหรอกทัวร์ลงมีคนมา เอาทัวร์ลงมาเยอะแยะเลยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเขาเป็นทนายมาขนาดนี้เขารู้หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนที่เราแซวเขาอะนะว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนั่นแหละคือสโลแกนเขา ใครจะมาว่าความให้ทำอะไรเขาทำหมด เมียน้อยจะมาจ้างก็ทำได้ก็คือขอให้ได้มีงานว่างั้นเถอะ แล้วสิ่งที่ทุกคนเขาสงสัยนะคะอันนี้ถูกใจมากเลย เพราะว่าตอนที่ทนายเดชาแถลงข่าวเนี่ยนักข่าวก็ไล่บี้นะ ก็ถามก็รุกหนักเหมือนกัน ทีนี้พออาจารย์เดชาเขาจัดรายการช่วงเนี้ย ปรากฏว่าพอไม่เข้าไปเนี่ยเจอเขากำลังเกลี้ยกล่อมอยู่พอดีแล้วเข้าไปปุ๊บนะมีอ่านแชทมีเจออะไรรู้ไหมคะคุณหนุ่มกรรชัยก็กำลังดูอยู่แล้วพอเราออกมาแล้วเราดูมันก็มีความคิดเห็นของบิ๊กเกรียนมีความคิดเห็นของทางคุณหนุ่มกรรชัยด้วย ตอนที่เข้าไปเป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะพอดีเลยแสดงว่าจะต้องมีทัวร์ลงจะต้องมีคนก็เข้าไปต่อว่าทนายเดชาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้ทราบไว้เลยนะคะว่าทนายเดชาเนี่ยเขาไม่ได้ยึดมั่นตรงนั้นเขาไม่ได้มองว่าลูกความเขาเนี่ยจะถูกหรือจะผิด อย่างในกรณีของหมอเกตเนี่ยทนายเดชาก็พูดเลยว่า ก็เขายืนยันว่ามันเป็นของจริง เขายืนยันว่ามันเป็นวุฒิการศึกษาที่เขาไม่ได้ซื้อมา ทีนี้นักข่าวเนี่ยก็ไปสอบถามทนายเดชาเมื่อเมื่อวานนี้นะตอนแถลงด้วยบอกว่าแล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นวุฒิของจริง มันไม่ใช่ของปลอม เขาไม่ได้ซื้อมา ทนายเดชาบอกเลยบอกว่าไม่สน ก็คือถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาหรือว่ามันปลอมอะไรก็ไปแจ้งความ ก็พิสูจน์กันไปแล้วถ้าเขาปลอมจริง หมอเกศก็ติดคุกไง กูก็ได้เงินเหมือนเดิม คือแล้วยังไงอ่ะ ก็กูเป็นทนายความ เขามาจ้างให้ว่าความก็ว่าไป แต่เขาจะผิด เขาจะถูกก็คือเขาต้องเป็นคนรับไปเอง ชัดเจนไหมคะ ตามที่มี่ได้คิดเลย คือเขาไม่ได้สนใจไงว่าจะผิดหรือจะถูก แล้วก็ไม่ได้เลือก ว่าจะเข้าข้าง เพราะว่ามันถูกต้อง หรือว่าเชื่อมั่นว่าหมอเกศนั้นได้รับปริญญามาจริง ก็คือเขาก็จะยึดมั่นตามลูกความนั่นแหละ ลูกความจะคิดว่าตัวเองถูก หรือว่าตัวเองโกหก ไม่เป็นไร คุณโกหกได้คุณก็โกหกไป ผมก็รับงานตามที่คุณจ้างผมเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยืนยันมา ผมก็ยืนยันให้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทนายเดชาเขาจะเชื่อนะ ก็คือคุณคุณส่งยังไงมา คุณส่งข้อมูลมา ผมก็รับต่อ ผมก็โฆษณาให้ไป ผมก็ทำตามหน้าที่ที่คุณได้จ้างผมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยืนยันว่ามันถูก ผมก็ว่าถูก แต่ถ้าเกิดว่าศาลเขาตัดสินมาหรือว่าเขาตรวจสอบแล้วมันปลอม คุณก็รับไปสิ คุณก็ติดคุกไป คุณก็โดนพิพากษาไป แต่ผมเนี่ยผมเป็นทนาย ยังไงผมก็ได้เงินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำที่ว่าไงว่า ทนายความเนี่ยเขาก็รับว่าความ จะแพ้หรือจะชนะเขาก็ได้เงิน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมคุณได้เห็นทนายเดชามักจะออกมาแทงสวนแบบนี้เสมอ ที่มีได้พูดใช่ไหมคะว่าทนายเดชาเนี่ยเขามักจะรับคดีที่มันเหมือนหาทนายยากๆอ่ะ อย่างที่ผ่านมาคือเห็นชัดมาก แล้วในตอนเนี้ยทนายเดชาในงานชุกมากเลยนะ คือแกรับหมดเลยอ่ะ ยิ่งคดีไหนที่ยากๆสวนกระแสในสังคมสังคมด่าสาดเสียเทเสียเนี่ย แน่นอนทนายอาจจะหายากเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่มีใครที่อยากจะรับแรงกดดัน หรือว่าเอาครอบครัวเอาชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยมามาลงเล่นน่ะนะ แต่ว่าทนายเดชาเนี่ยเขาไม่กลัวไง เขาไม่หวั่น ใครจ้างกูกูไปหมด ทนายเดชาเป็นคนยอมรับในไลฟ์เองเลยนะคะว่ากูก็พลิ้วอย่างนี้มาตลอดชีวิตแหละ ไอประโยคตรงนี้แหละที่คาดว่าทางพี่หนุ่มเนี่ยคือจะฮาเลยไงเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ปิดบังนะคือเขายอมรับเลยว่าเขาก็แบบไหล ไหลลื่นไปเรื่อยเป็นเหมือนดั่งปลาไหลคือกูพลิ้วอ่ะกูพลิ้วมาตลอดชีวิตเลย ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้ไม่มีผิดเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากที่สุดนะคะว่า ทนายเดชาไม่ได้เชื่อแต่ทนายเดชาเขาทำหน้าที่ตามที่ได้รับจ้างมา เพราะฉะนั้นถ้าหมอเกศยืนยันว่าแบบนั้นทนายเดชาก็จะว่าความแบบนั้นส่วนในเรื่องของหลักฐานที่เขาจะต้องไปพิสูจน์กันเนาะว่าไอ้วิทยานิพนธ์อะไรเนี่ยมี่ก็ได้ฟังอยู่นะว่าทางด็อกเตอร์เขาก็ช่วยแถลงให้ นักข่าวก็ยิงคำถามนะคะว่า ด็อกเตอร์เนี่ยเป็นคนทำเองใช่ไหมก็คือเขาว่าจ้างให้ด็อกเตอร์เนี่ยทำใช่หรือเปล่าเอาพูดจริงๆนะในเคสแบบนี้มันมีเยอะตามปกติเลยคือมีเยอะมากประเภทที่ว่าจ้างให้ทำวิทยานิพนธ์ให้เพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยมันยิ่งเห็นชัดมากอะ เพราะว่า skill ของคุณหมอมันไม่ได้เลยไง ในเมื่อคุณหมอโชว์ skill แบบที่มัน basic ขนาดนี้คุณหมอจะไปเขียนวิทยานิพนธ์แบบนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้ มันก็เลยยิ่งทำให้ตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยว่าการที่ด็อกเตอร์สองท่านเนี้ยออกมา รับหน้าเสือแทนเนี่ยคนก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นด็อกเตอร์สองคนนี้แหละที่เป็นคนเขียนท่านได้ว่าด็อกเตอร์ก็พูดนะว่าโอ้ผมไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกผมเป็นอาจารย์ผมเนี่ย รับตรวจ ก็คือเขาเขียนเสร็จแล้วแล้วผมก็มาตรวจ แต่ผมก็ได้ค่าจ้างในการตรวจนะซึ่งมันก็เริ่มเผยๆออกมาแล้วแต่ว่าโอเคเขายืนยันอย่างนั้นมันก็เรื่องของเขาก็แล้วกันแต่ว่าไม่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจแหละ บทสรุปก็คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักฐาน ทนายเดชาได้พูดนะคะว่า คดีเนี่ยจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทนายเก่งหรือไม่เก่ง เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ของทนายเดชา ให้แหลกข้าวอย่าแหลกหญ้าถ้าทุกคนจำได้ในคดีของแตงโมคุณแม่ตอนนั้นเนี่ยทัวร์ลงหนักมาก แล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคะว่ามันเป็นในลักษณะของคดีที่ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุมันจะต้องมีใครจงใจทำให้คุณแตงโมนั้นเสียชีวิต แล้วก็มองไปว่าเป็นปอหรือว่าเป็นกติกหรือว่าเป็นแซนอะไรในนั้นที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วตอนนั้นมันก็มีการปล่อยคลิปออกมาใช่ไหมคะที่เป็นการสร้างหรือเป็นการปรับแสงหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนั้นอาจารย์เดชาก็พยายามที่จะบอกมาบอกว่ามันไม่ได้มีหลักฐาน ในการก่อคดีอันนั้นออกมา แล้วตอนนั้นทัวร์ลงหนักมากเลยนะอาจารย์เดชาก็พยายามที่จะพูดว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนคงจะทราบแล้วนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เดชาเนี่ย เขาไม่ได้ เชื่อ หรือว่าช่วย แต่ว่าเขาทำในหน้าที่ที่เขาได้รับการมอบหมาย เขาว่าจ้างมาก็ทำไปตามนั้น ไม่ได้หมายความว่า จะเชื่อมั่นในหลักฐานหรือว่าความบริสุทธิ์ของลูกความเขานะ ชัดเจนไหมเอ่ย เข้าใจตรงกันไหมคะ ทนายเดชาถึงได้สรุปไงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีแพ้คดีเยอะแยะ ชนะมีก็มีเยอะแยะ ก็ว่ากันไปตามหลักฐาน แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแพ้คดีหรือจะชนะคดี กูก็ได้เงิน <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจสถานะของอาจารย์เดชาแล้วหรือยัง คือ เขาไม่ได้ห่วงภาพพจน์ไง เพราะว่าอย่างทนายคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยต้องมีคุณธรรมนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นทนายโจรบ้างนู่นนี่นั่น แต่ว่าทนายเดชาเนี่ยคือกูรับหมด กูไม่เลือกงานกูไม่ยากจน บางคนอาจจะแซวก็ได้นะคะว่าแบบนี้เนี่ยทนายก็ไม่ได้มีคุณธรรมเลย เลือกที่จะเข้าข้างคนผิด ก็อันนี้เป็นความรู้สึกของแต่ละคนเนาะ ดังนั้นนี่คือบทสรุปค่ะ ว่าทนายเนี่ยเขาว่าความไปตามนั้น ไม่ได้เชื่อว่าหมอเกตนั้นจะจบจริงหรือไม่จบจริงก็คือเอาตามที่คุณสบายใจเลย คุณบอกว่าคุณเรียนจบมา ผมก็ว่าความให้คุณตามนั้น แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจับโป๊ะขึ้นมาได้ มีหลักฐานชัดเจน คุณก็เข้าคุกไปรับโทษไป แต่ผมก็ได้เงิน แล้วผมก็พริ้วต่อ ผมก็รับงานของผมต่อ เพราะอาชีพของผมนั้นก็คือทนายความ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว ได้รับฟังการสรุปของมี่แล้ว เข้าใจไหมเอ่ย เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรต่อกรณีของทนายเดชาแล้วก็หมอเกต สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ